สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ABAC Hot Deal Live ตลาด Live สดที่แรกที่เดียวของชาว ABAC พบกับสินค้าและบริการที่ Live สดเติบโตสุดฮอตดีลสุดปังกันสดจากที่นี่เลยนะคะสำหรับผู้ประกอบการที่สนใจมาร่วมไลฟ์กับเรา สามารถลงทะเบียนได้ที่ QR code ที่ขึ้นอยู่ในด้านนี้เลยนะคะ แล้วพบกันที่ ABAC Hot Deal Live ค่ะ บ๊ายบาย
ร้านต่อไปเป็นร้านเบเกอรี่ใช่ไหม
เบเกอรี่นะคะ
ถ้าเราพร้อมกันแล้ว ไปเจอร้านต่อไปนะครับ
ไปเลยค่ะ
โอ้
สวัสดีค่ะ วันนี้มีแต่สาวสวยๆนะคะเนี่ย
อ้ามฮัลโหล
ได้ยินไหมคะ แต่เราไม่ได้ยินค่ะ
อืม
เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวพี่ให้ทีมงานอ๋อน้องเอาที่น้องต่อน้องไม่ต่อ
AirPods
AirPods ดีกว่า
เอา AirPods ออกเออ
ก็ในระหว่างที่รอแม่ค้านะครับพอดีแม่ค้าเราน่ารักนะฮะก็ดูหน้าแม่ค้ารอไปก่อนนะจนกว่าแม่ค้า
ครับ ใช่ครับ
เออใช่เอาโอ้โห
เราจะ ทีมงานที่เอาลงเลยทีมงานเอาไปดูเอง
ได้ยินชัดไหมคะ
กำลังดูแบบว่า มา
เอามาแล
มาแล
แล้ว เย้
้
ว
วมาแนะนำตัวเองเลยครับ
มา
ขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะ หนูชื่ออัญญาอัญญวีพงษ์พาณิชย์ค่ะ มาจากอาร์ตอิงรหัส591นะคะ
59
เวลาได้ยินรหัสทีไรแล้วมันก็สะเทือนใจ
สะเทือนใจ
สะเทือนเลยก็
ค่ะก็วัน
ยินดีค่ะ
นี้หนูจะมาแนะนำขนมร้านสุขภาพของหนูเองนะคะ โอเคค่ะ
จ้ะ เอาเลยลูก
อย่างที่รู้กันนะคะว่า ขนมสุขภาพตอนนี้เป็นเทรนด์ที่มาแรงมากๆเลย เพราะว่าพฤติกรรมของผู้บริโภคในยุคปัจจุบันนี้เริ่มหันมาสนใจทางด้านสุขภาพทางแล้วก็ออกกำลังกายและโดยเฉพาะด้านการกินค่ะ และขนมร้านหนูนะคะ ก็คือตอบโจทย์ผู้บริโภค โดยเฉพาะผู้ที่รักสุขภาพมากๆเลยค่ะ ก็ร้านขนมหนูนะคะ ชื่อว่าร้าน Biek Bakery ค่ะ หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะทำไมถึงชื่อว่า Biek Bakery Biek Bakery นะคะ ย่อมาจาก Best Thing Happen in My Kitchen ค่ะ แล้วเกิดจากการที่หนูเอานำมาผสมคำกัน เพื่อให้มีความโดดเด่นไม่ซ้ำใคร เลยชื่อว่า Biek Bakery ค่ะ แล้วต่อไปนะคะ เมนูทางร้านของหนูจะมีอยู่ 4 เมนูเลยค่ะ รูปต่อไปนะคะ
มา
โอเคค่ะ ตัวแรกเลยก็คือชูครีมโฮลวีตเพื่อสุขภาพค่ะ ตัวที่2นะคะก็คือชีสเค้กมันม่วงสูตรไขมันต่ำ ตัวที่3ก็คือบลูเบอร์รี่โยเกิร์ตชีสพาย
อืม
ตัวที่4ก็คือกล้วยฉาบสูตรหวานน้อยค่ะ เดี๋ยว
โอ้โ
เริ่ม
เดี๋ยว
ห
มี FC มาด้วยน่า
เริ่ม
โอ้โห
รักจัง
อะไรอะคะ
เดี๋ยว
FC
น่ารักจังอ๋อ
มี FC เดี๋ยวให้ทีมงานคลิกดู FC
อ๋อ
เดี๋ยวมาอธิบายในเมนูแรกเลยนะคะ เดี๋ยวขอรูปต่อไปนะคะโอเคค่ะ
ครับเอาเลยครับ
นี่ก็คือชูครีมโฮลวีตเพื่อสุขภาพของร้านหนูนะคะ อันนี้หนูคิดสูตรเองเลย แล้วอันนี้ก็คือเป็นชูครีมโฮลวีตเพื่อสุขภาพเจ้าแรกในประเทศไทยเลยค่ะ ซึ่งเป็นตัว
โอ้โห
signature แล้วก็เป็นตัวแรกของทางร้านเลยนะคะ ตัวชูก็คือตัวชูครีมนี้จะมีความพิเศษก็คือทำมาจากแป้งโฮลวีตแล้วพอเวลากัดแล้วจะมีความละมุนของไส้ ซึ่งจะมีความฟินมากๆเลยค่ะ ส่วนประกอบหลักสำคัญก็จะมีแป้งโฮลวีตเนยแท้พรีเมียมจากนิวซีแลนด์ค่ะ นมสดไขมัน 0% น้ำตาลไม่ขัดสี เกลือหิมาลัยหรือเกลือสีชมพูนะคะ และไม่ใส่สารกันบูดค่ะ ชูครีมตัวนี้จะตกลูกละ 35 บาท ถ้าพี่ๆเพื่อนๆน้องๆสนใจซื้อ 5 ลูกขึ้นไป จะเหลือลูกละ 30 บาทค่ะ ซึ่งมันดีต่อสุขภาพและกระเป๋าเงินมากๆเลยนะคะ
อืม
เดี๋ยวไปเมนูต่อไปเลยนะคะ
อืม ค่ะ
ตัวนี้ก็เป็น
หนูนี่
signature ของทางร้านเลยค่ะ ก็คือ ชีสเค้กมันม่วงสูตรไขมันต่ำ ตัวนี้นะคะ พี่ๆน้องๆทุกคนสามารถทานแทนอาหาร 3 มื้อได้เลย หรือจะเป็น แทนอาหารว่างนะคะ ตัวนี้จะมีคุณสมบัติพิเศษก็คือความอร่อยค่ะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายนะคะ สินค้าก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 9 ชิ้น แล้วต่อก็คือต่อชิ้นก็คือจะมีแคลทั้งหมด 82 แคลค่ะ ตามนี้เลยค่ะ
อืมโหนะเนาะ
มีผงโรยค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วก็ส่วนประกอบสำคัญนะคะของตัวชีสเค้กมันม่วง ก็จะประกอบไปด้วยมันม่วงแท้ 100% บิสกิตโฮลวีตค่ะ ไข่แล้วก็ไข่ขาวครีมชีสสูตรไขมันต่ำเหมาะกับผู้ที่รักสุขภาพมากๆเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นน้ำตาลมะพร้าวและนมถั่วเหลืองนะคะ ซึ่งสินค้าตัวนี้จะอยู่ในราคา 249 บาท ขนมสามารถเก็บได้นานถึง
โอ้โห
7 วัน และเพื่อความอร่อย ควรแช่เย็นก่อนรับประทานด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเมนูต่อไปเลยนะคะ
249
นี่นะคะ
ได้เลยครับ
จะเป็นบลูเบอรี่โยเกิร์ตชีสพายตรงนี้จะขายดีมากๆเลยค่ะรสสัมผัสของตัวนี้จะมีความละมุนของโยเกิร์ต
อืม
แล้วก็ชีสเค้ก แล้วก็ของครีมชีส แล้วก็ตัวท็อปปิ้งบลูเบอรี่นะคะ จะตัดรสเปรี้ยวเวลาทานจะฟินมากๆเลย แล้วส่วนประกอบสำคัญก็จะมีน้ำมันมะพร้าว โยเกิร์ตสูตรไขมัน 0% น้ำผึ้งเพื่อความหอมเพื่อความหวานหอม แล้วก็นมถั่วเหลืองนะคะ แล้วร้านของเรานะคะจะไม่ใส่เนยเลยสำหรับในเมนูนี้ค่ะ ส่วนแคลนะคะจะตกอยู่ที่ 259 259 แคลค่ะ ซึ่งหนูแนะนำให้แบ่งครึ่งทานนะคะ เพื่อความเหมาะสมในการบริโภคอาหารในแต่ละมื้อค่ะ และตัวนี้นะคะจะอยู่ในราคา 79 บาท ขนมสามารถอยู่ได้ถึง 7 วันเลยค่ะ
โอเค79 บาท
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเมนูต่อไปเลยนะคะ
มาเลยจ้ะ
ไปเลยค่ะ
นี่เลยค่ะ จะเป็นกล้วยค่ะสูตรหวานน้อยตัวนี้ก็ขายดีมากๆเลยค่ะ ตัวนี้จะมีความพิเศษก็คือจะมีความหวานน้อย จะไม่แสบคอเลย เวลาทานจะมีความรู้สึกของความมันกรอบ ซึ่งทุกๆคนนะคะสามารถทานในระหว่างวัน อ่านหนังสือทำงาน หรือในเวลาไหนก็ได้ค่ะ เวลาทานมาจะรู้สึกฟินมากๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะอยู่ถุงละ 60 บาทต่อ 100 กรัมค่ะ คุ้มมากๆเลยนะคะ ค่ะ
โอเค
60 บาทต่อ 100 กรัมโอเค
หืม
ใช่ค่ะ
แต่ว่าชอบชูครีมมาก
อ่ะ
แล้วก็จะเป็น
อันนี้คือน้
ค่ะค่ะ
องอัญญามีทั้งหมด4 เมนูเนาะเดี๋ยวขึ้นภาพรวม4เมนูให้พี่หน่อยทีมงานครับ
สี่เมนูค่ะวันนี้
ได้ค่ะ
สไลด์หน้าแรกมั้งรู้สึก ฟังเสียงน้องอัญญาแล้วเหมือนกับ
ใช่เหมือน
เคลิ้ม
หลับตาฟังเสียงสปอตโฆษณา
ฟังพอดแคสต์
เคลิ้มไปด้วยเลย
พี่แนะนำนะครับนอกจากขายของแล้วเนี่ยหนูไปเป็นอันนี้ได้นะนักพากย์เสียง
ใช่
ใช่ครับ
ได้เลยนะ
ดูเหมือนในการ์ตูนมุ้งมิ้งมาก
เสียงเพราะมาก มี FC ด้วยนะมี FC
เออใช่ค่ะ
ใช่ครับมีครับ
มี FC มาเต็มเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวพี่ทวนกันกับน้องนิด
ครับ
ค่ะ
นึงนะครับ
ค่ะ
ก็คือ ตัวชูครีมโฮลวีตของเรา
อืม
ราคาอยู่ที่
35 บาทค่ะ
ราคา 15ค่ะ
35 บาทต่อชิ้นนะครับ
ค่ะ แต่วันนี้
แล้วก็
อืม
ตัว เค้กมันม่วงใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ค่ะ
เค้กมันม่วงอยู่ที่249 บาทต่อชิ้น
ค่ะ
โอเคแล้วก็อันที่3คืออันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
บลูเบอร์รี่โยเกิร์ตชีสพายค่ะ
ใช่
บลู
โยเกิร์ตใช่ค่ะ
เบอรี่เกิดจาก
ค่ะ
สักอย่างน้องพูดเพราะมากเลย
เคลิ้มเคลิ้มจริงๆครับ
บลูเบอรี่โยเกิร์ตนะครับ
79 บาท
79 บาทและสุดท้ายก็คือ
ครับ
Sweet Banana Chips นะครับก็
ค่ะ
60 บาทต่อ100กรัม
60 บาท ต่อ100 กรัม
ครับ
แสดงว่ามีหลายแพ็คใช่ไหม
ค่ะ
ใช่อาจจะแบบว่ามีท่านไหนอยากสั่งเยอะสั่งน้อยได้
อันนี้พี่ถามนิดนึงว่าปกติเนี่ยเราเป็นเชฟอยู่แล้วไหมหรือว่าทำเพิ่งเริ่มต้นนานแค่ไหนครับ
หนูทำมาเกือบ2 ปีแล้วค่ะ ตอนที่หนูเริ่มทำคือหนูอยู่ปี3ค่ะ
โอ้
แล้วหนูทำแล้วก็เรียนไปด้วยค่ะใช่ค่ะ
โหเก่ง
ซึ่งตอนนี้ยังเรียนอยู่ที่ ABAC อยู่ปะคะหรือว่าจบแล้ว
ที่จบค่ะตอนนี้ก็ลุย
อ๋อเพิ่งจบ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อ๋อเก่งมากเลย
จบแล้วนี่คือจะทำอันนี้ขายเลยไหมฮะหรือว่าวางอนาคตของแบรนด์เราว่าไง
ใช่ค่ะ คะ
วางแบรนด์ตรงนี้ว่าจบแล้วเนี่ยเราทำแบรนด์นี้ต่อเลยใช่ไหมฮะ
ทำต่อเลยค่ะเอาไว้ถึงที่สุด
อืม อันนี้คือเรามี
อ๋อ
Facebook ยังครับ Facebook ของแบรนด์ครับ
มีเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋อก็คือชื่อนี้เลยใช่ไหมลูก
ค่ะ ชื่อเพจคือ
ใช่
Biek เบเกอรี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มีชื่อย่อมาจากอะไร
อ่า
เออ
มีชื่อย่อ
เออ
อ่า
น้องเขาบอกแล้วนะแมม น้องเขาบอกแล้วนะ
เอ้ย เดี๋ยวตอนแรกที่คุยกันคือบอกว่าชื่อแฟนใช่ไหมชื่ออ้าว
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาบอกว่าเขาจะเฉลยในรายการ
ไม่ใช่
เออใช่
เขาเลยบอกว่าเนี่ยเขาเฉลยแล้วอ่ะจำได้ป่ะเนี่ย
เนี่ย โยน เอ้ย
ไม่ได้ครับยอมรับ
อะไรครับ
จำไม่ได้
ขออีกทีดีกว่ามาขออีกที
อ่ะ
Happen in Kitchen มา
มา
ชื่อแบรนด์ย่อมาจากอะไรครับชื่อแบรนด์ของหนู
บิ๊กนะคะย่อมาจาก Best Thing Happen in My Kitchen ค่ะแล้วหนูนำ
อ๋อ เพราะว่ามันยาว
แล้วหนูนำ วันค่ะ เลย
โอ้
แล้วชื่อนี้ยังไม่มีใครเคยตั้งด้วยค่ะ
ๆใช่ค่ะ
ครับ โอ้ถ้าชวนกันไปร้านนี้ก็ PS ไปร้านเออจะไป
ไปละ
แบมบอกว่าพีเอสก็โยนมาซะแบบหนูจำไม่ได้ด้วย
<laughs> ไม่สะกิดกันเลย เออแต่ว่าเอาง่ายๆนะคะก็ชื่อว่า
ใช่
Biek Bakery ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
บิ๊ก
ใช่ค่ะ
นะคะ Biek นั่นเองนะคะ
ตั้งแต่ meaning เขาดีนะ best thing
เอ อ
นี่
happen in my kitchen แสดงว่า
น่ารัก
น้องเนี่ยเขาพยายามจะทำสิ่งที่ที่สุดออกมา
ใช่ค่ะ
ใน product ของเขา
อืม
ใช่ครับ
เนาะอันนี้จริงๆแล้วเราเป็นเชฟเองด้วยไหมลูก
ใช่ค่ะ
เป็นคนทำเอง
อะไรนะคะ ใช่ค่ะหนูทำเองทุกอย่างเลยค่ะ
เราเป็นเชฟ
คือสูตรทุกอย่างคิดเองหมดเลยค่ะ
ทำเองดู เก่งมากค่ะอืม
นี่ครับในแชทก็มีมาบอกว่า
ร้านขนมร้านนี้อร่อยมากเลยค่
ไหนขอ
ใช
ะโอ้โห
ไหน่เด้งมาให้ดูหน่อย
นะคะมีหลายคนมาบอกน่ากินจังนะคะน่ากินก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์แคปหน้าจอด้วยนะคะแล้วก็ส่งไปที่เบอร์ที่ขึ้นด้านล่างนะคะของคุณอัญญานะคะร้าน
คอมเมนต์
Biek เบเกอรี่
อ๋อมี confirm
มี
ขนมร้านนี้อร่อยมากๆค่ะแนะนำ
ใช่เคยซื้อมาทานแล้วอร่อยจริง
สำหรับคนลด แล้วก็ใครกำลังลดน้ำหนักก็สามารถทานร้านนี้ได้เหมือนกันเนาะ
ๆใช่
อันนี้จริงๆเขาเป็นสุขภาพด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะว่าเขาใช้แบบ
ใช่ครับ
ผลิตภัณฑ์ดีมากเลยนะคะอย่างใช้ใช่ไหมคะน้อง
ใช่ค่ะ
น้องอัญญาคุณอัญญา
โยเกิร์ตอย่างเงี้ยโยเกิร์ต100%แบบว่าไขมัน0%
ใช่ค่ะ
ใช่ใช้นม0%อย่างนี้นะคะ
มันม่วงแท้
ค่ะ
อืม
100%
อย่างเช่นเนยอะ
คือ
เรียบร้อยแล้วครับ
เฮ้ยเหมือนกัน
เล็งชูครีมไว้แล้วห้าลูกเนี่ยครับ
จริงอ่ะ มีเลงชูครีมมาแล้วนะมีคนเลงชูครีมมาแล้วนะเตรียม
ใช่ครับ
ใช่
นะฮะแม่ค้า
แล้วถามนิดนึงค่ะโปรโมชั่นนี้ให้ถึงเมื่อไหร่คะ
เดี๋ยวต้องไปหน้าเดี๋ยวต้องไปหน้าสุดท้ายเลยค่ะเป็นโปรโมชั่น
โอ้เดี๋ยว
ไปดูโปรโมชั่น
ได้ไป
โปรโมชั่นของเราคือ
นะคะโปรโมชั่นพิเศษสำหรับเฉพาะใน ABAC Hot Deal นะคะ2กล่องราคาปกติ 498 บาท ลดเหลือ 450 บาท แถมจัดส่งฟรี กติกาเพียงแคปหน้าจอไลฟ์นี้นะคะ ส่งให้ทางร้านค้าที่ Facebook IG Line @Biek Bakery หรือโทรมาที่ 0877 995695 ค่ะ แค่นี้ก็ได้รับส่วนลดแล้วค่ะ
โอ้โห
โอ
โอ้โห
้
เหมือนแบบฟัง
แมม
โฆษณา
คราวหน้าพี่เปลี่ยนพิธีกรเป็นน้องเขาได้ไหม
<laughs>
พี่ว่า work เลยอ่ะ
แล้วเดี๋ยวหนูก็จะไปขายของแทนนะ
เออถูกไปขายของแทนเลยพี่เอาน้องอัญญามาแทนได้ไหม
เออ
โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดเฮ้ยน้อง
เออดีค่ะมาก
โปรโมชั่นหนูดีมากเดี๋ยวพี่ทวนให้นะครับ2กล่องราคาปกติ498
อืม
บาทนะครับลดเหลือ450
ค่ะ
บาทนะครับจ่ายจัดส่งฟรีด้วยแล้วตัวอื่นๆนะลูก
ตัวอื่นๆเดี๋ยวหนูจะมีครั้งต่อไปนะคะ
ยังไม่ทำโปรใช่ไหม เอาครั้งต่อไป
อ่า
โอเค
อ่ะแต่ทำโปรกับตัวนี้ก่อนใช่ไหม
ใช่
ค่ะ
เสียงหวานเลย
ใช่ใช่ใช่
เสียงหวาน
เสียงหวานเสียงหวาน
พี่เอเดอร์อย่าขอกันอย่างนี้สิน้องบอกนะคะเออ
ไม่เราถามไงว่าเอ้ยมีโปรตัวอื่นหรือเปล่าคือจริงๆอ่ะคุณจะซื้อตัวไหนก็ได้แต่ถ้าคุณซื้อตัวเค้กมันม่วงเนี่ยมันเป็นโปรอยู่ 450อันเนี้
เผื่อนะเออไม่เป็นไร ใช่ เออใช่
ใช่ครับ
ยถ้าต๊อกเลงชูครีมไว้เนี่ยต๊อกก็ซื้อมันม่วงไปด้วยนะครับ
ไหนๆก็สั่งแล้วอืม ใช่ลองดูเนาะลองชิมอาจติดใจก็สั่งได้อีก
แต่จริงๆเท่าที่ดูในคอมเมนต์เนี่ย
ค่ะ
หลายคนเป็นแฟนๆร้านน้องเขานะ
ค่ะ
ว่าแบบอาหารที่น้องที่เขาทำเนี่ยอร่อยจริง
ที่นี่อร่อยเนาะใช่เราก็ยังไม่ค่อยเห็นที่อื่นนะคะที่ใช้มันม่วงมาทำเป็นเค้กอย่างนี้เนาะ
ๆใช่น่าสนใจมาก
อืมถือว่าน้อยมากเลย
ปกติเนี่ยอ๋อนี่ไงมี Facebook ให้เรียบร้อยมี Facebook มี Instagram แล้วก็
อืม
Line นะครับ
ตามที่ขึ้นอยู่ด้านนี้ด้านนี้
ขึ้นได้เลยก็คือเข้าไปเลย Biek Bakery at มี at sign นะครับ Biek Bakery แล้วก็เบอร์มือถือก็มีตรงนี้นะครับก็จริงๆก็สั่งปกติสั่งผ่าน
ค่ะ ใช่
Line เนาะใช่ไหม
ค่ะ
สั่งผ่าน Line ก็ได้กติกาง่ายๆเลยแคปหน้าจอนี้นะครับส่งให้ทางร้านค้าไม่ต้องมาทางเรานะฮะรับส่วนลดไปเลยนะครับเฉพาะไลฟ์นะครับ พี่ชอบน้องเขาอย่างหนึ่งตรงที่ว่าสินค้าของเขาอ่ะเขาเขียนแคลทุกอันเลยนะ
ใช่
ปกติเราเห็น
อืม
ขนมหวาน
คนทำเขาจะไม่แบบบอกแคลแบบขนาดนี้ที่แบบเป็นละเอียดเลย1 2 3 4
ใช่ เพราะว่ากลัวไงขนมหวานมันก็อย่างที่รู้ว่าแคลเยอะ
ใช่อันนี้คือมั่นใจได้เลยว่าน้องเขา
ใช่ไหมถ้าทั่วไปอืม
ชั่งตวงวัดเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ
ว่าแต่ละอย่างของเขาเนี่ยมีแคลอรี่เท่าไหร่ผมว่า
ถูกค่ะ
ดีมากๆดีมากๆน้องอยากจะฝากอะไรทิ้งท้ายไหมครับพี่ว่าหลายคนนี่เป็น
อืม
FC อยู่นะ
ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะที่ให้โอกาสหนูมาไลฟ์ครั้งนี้ค่ะ ก็ถ้าสนใจขนมก็ติดต่อมาได้นะคะ หนูจะพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ
เสียงหวานเสียงหวานเดี๋ยว
เดี๋ยว ทำไมเขินนะอยู่ดีทำไมเขิน
เออแต่เมื่อกี้ยังแบบโอ้น่ารักเอออันนี้ก็น่ารักอีกแบบ
ขอชื่อร้านแบบเต็มๆอีกรอบได้ไหมครับ
ชื่อร้านเต็มๆรอบครับ
ครับขออะไรครับ
ร้าน Biek เบเกอรี่ค่ะ
และ
ขอ
ชื่อ
ที่มา
อ๋อ
ทำไมถึงชื่อบิ๊กเออ
ก็มาจาก Happen in my kitchen ค่ะ
เออ
อ่า
คราวหน้านะคราวหน้าลูกคราวหน้าเดี๋ยว
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ทำโปรโมชั่นให้ครบ4ตัวเลยนะเดี๋ยวมาตลาดใหม่ครั้งหน้า
ขอขอ
ได้ค่ะ
ขอ
โอเคครับวันนี้ขอบคุณน้องอัญญามากๆเลยนะครับ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอให้ขายดีๆนะครับน้องอัญญาครับขอบคุณ
บ๊ายบา
สวัสดีครับ
ครับ
ย
เราแซวจนแม่ค้าเขินหรือเปล่า
ใช่ครับ